และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ ชมรมครูหัวหินได้จัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนหัวหิน ชมรมครูหัวหินจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบหก ตามแนวทาง พลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล ได้รับเกียรติจากนายธีรชัยรัตนรังสีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ เป็นประธานในพิธีงานวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆในอำเภอหัวหินกว่า ห้าร้อย คนร่วมในพิธี เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู และสร้างความตระหนักให้สังคม ได้รับรู้ถึงบทบาทของครู และให้ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม จริยธรรม และการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความร่วมมือความสามัคคีและความเข้าใจอันดี ระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากับประชาชน ในการพัฒนาการศึกษาของชาติและสังคม เพื่อดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ในช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้ครูที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพต พร้อมพระภิกษุสงฆ์เก้ารูป สวดเจริญพระพุทธมนต์และระลึกถึงบูรพาจารย์ และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้แก่ผู้ร่วมพิธี จากนั้นเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรโล่รางวัลของสถานศึกษา แก่ผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติประเภทต่างๆ วันครูแห่งชาติของประเทศไทย เริ่มกำหนดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อรำลึกถึงพระคุณครูในฐานะเป็นผู้มีพระคุณประสิทธิ์ประสาทวิชาแก่ลูกศิษย์ โดยมีการจัดงานวันครูเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อย และเนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้มอบคำขวัญวันครูว่า พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคต ถือเป็นสารที่ส่งไปยังแม่พิมพ์ทั่วประเทศ ที่จะยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน เพื่อเป็นบุคลากรทรงคุณค่า และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีต่อไป